านจิตคืออะไรเหรอครับ หาฐานตัวเองยังไงดี ให้เข้ากับตัวเองที่สุดในการกำหนดกรรมฐาน <coughs> มันต้องลองปฏิบัตินะครับ ของเนี้ยมันต้องลองปฏิบัตินะ ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะ การฝึกสติมีอยู่3แบบอ่ะ มีอยู่3แบบอ่ะ ก็ดูลมหายใจอยู่ตลอดเวลา เอาไว้ที่ใดที่หนึ่งอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ดูการเคลื่อนไหวไปเป็นธรรมชาตินะ มีอยู่3อย่างนะ ก็ไปเลือกเอานะ การเจริญสติ มันไม่ได้แบบฟิกไว้ว่าแบบท่านคนนี้จะต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้เหมือนสมัยก่อนนะ ท่านไปลองนะ ท่านถนัดอันไหนท่านก็ให้ท่านเอาอันนั้น ส่วนการนั่งสมาธิเนี่ย อย่างผมเนี่ยง่ายที่สุดแล้วนะ ได้ทุกสายเลยนะ ก็นั่งสมาธิแล้วดูลมหายใจ แล้วก็ดูตรงหน้าด้วยนะ ดูตรงหน้าว่ามีแสงสีหรือว่าภาพความคิดอะไรขึ้นมา ก็ให้ดูตรงหน้า ถ้ามีขึ้นมาก็ให้ทิ้งลมหายใจแล้วก็ดูตรงหน้านะ ก็อันเนี้ยไวสุดแล้วนะ เหมาะสำหรับทุกสาย <laughs> ไม่ต้องอะไรมากนั่งดูอย่างเดียวนะ ก็จะไปได้ไวนะครับ <coughs> ก็มีอะไรก็ถามผมทาง inbox ได้นะเพจ F หงส์ภาวนา ถ้าอาจารย์ตะวันท่านมีอะไรพิเศษหรือครับ <laughs> ท่านเก่งกว่าผมเยอะแล้วกัน <laughs> ท่านอะไรพิเศษนะสำหรับผมนะ ท่านเก่งกว่าผมเยอะ ก็ประมาณนี้นะ <coughs> ตอนดูลมบางทีมันรู้สึกร้อนๆเหมือนมีไอร้อนๆออกตามหัวตามแขนครับ มันเกิดจากอะไรครับอาจารย์และควรทำยังไง อาการเกิดทั้งที่อยู่ในห้องแอร์เย็น ก็ <coughs> ตอนที่เราเจริญสติภาวนาหรือว่า กำหนดกรรมฐานอยู่นะ ร่างกายเราจะปรับสภาพนะ ปรับอินทรีย์ในร่างกายนะ อะไรที่มันมากเกินไปร่างกายก็จะขับออก อะไรที่มันน้อยเกินไปร่างกายก็จะ สูบเข้ามานะ ก็อย่างธาตุสี่อย่างเงี้ย มันก็จะเปลี่ยนแปลงสภาวะไปเรื่อยๆไง ก็อย่างท่านมีความร้อนเยอะสะสมเยอะอย่างเงี้ย พอท่านนั่งสมาธิมันก็คายออกคายออก ก็เป็นสภาวะของการนั่งสมาธินะ ก็อย่าไปสนใจเรื่องอาการนะ รู้อย่างเดียวนะครับ ดูลมหายใจอย่างเดียวรู้ว่ามันอ๋อ ตรงนี้มันร้อนมันหนาวมันเย็น มันกำลังพุ่งพล่านอะไรประมาณเนี้ย ก็รู้อย่างเดียวพอนะ ไม่ต้องไปสงสัย <coughs> กำลังพยายามปฏิบัติอยู่ พยายามรู้สึกตัวบ่อยๆค่ะ สาธุ พอรู้สึกตัวทั่วพร้อมทำให้เรามีสติตลอดเวลา ก็ดีแล้วนะครับ ดีนะ ปฏิบัติต่อไปนะ ดูการเจริญสติของเราให้ได้ ทุกวินาทีนะ จะดีมาก <laughs> ฝึกการเป็นพระอริยะนะ มีสติรู้ตัวตลอดเวลา และอย่าลืมนั่งสมาธิทุกวันครับ หลังจากที่เราปฏิบัติ <coughs> เจริญสติแล้วเนี่ย ต้องนั่งสมาธิทุกวันนะ อย่างน้อยวันละ5 นาที เพื่อดูสภาวะข้างในจิต ว่ามันเป็นยังไงนะ การปฏิบัติจะต้อง ปฏิบัติทั้ง เจริญสติและนั่งสมาธินะ ทั้งสองอย่างนะต้องทำควบคู่กัน จะไม่นั่งสมาธิเลยมันก็ไม่ได้นะ มันไม่เห็นสภาวะข้างใน ผมเคยฝันเห็นตู้อ๋ออันนี้ถามในเพจนู้นแล้วนะ <coughs> คนที่ถอดกายทิพย์ได้ส่วนใหญ่เขาชอบไปไหนกันครับ ก็ไปสวรรค์นรกนะส่วนมากนะแต่หลังๆมาเนี่ย จะไปมิติอื่นกันเยอะนะ <coughs> เพราะว่าเราอยู่ในยุคเทคโนโลยีอย่างเงี้ยหลังๆมาก็ไปต่างดาวนะไปดูมิติอื่นนะ มิติอื่นก็ไปดูว่าเขาอยู่ยังไงอะไรประมาณนี้นะ ก็แล้วแต่ว่าจะไปไหน ก็ไปดูมันก็มีความรู้เยอะนะมันก็ได้ความรู้กลับมาเยอะนะ <coughs> เวลาเราไปดูแล้วก็มาเปรียบเทียบกับโลกตัวเองเนี่ยโลกเขากับโลกตัวเองนี่แบบบาง มิติบางแห่งนะแบบ คือแบบเกิดขึ้นมาแล้วก็แบบ กินแต่มะม่วงอะไรประมาณเนี้ย <laughs> กินแต่มะม่วงอ่ะมีแต่มะม่วงให้กินอย่างเงี้ยแล้วก็ กลับมาบ้านแล้วก็ สืบพันธุ์แล้วก็ จากไปอ่ะชีวิตมีแค่นี้แบบคือแบบแล้วก็ไม่มีศาสนาด้วยนะแบบคือแบบอยู่กันไปแบบธรรมดาธรรมดาอย่างเงี้ยอยู่แล้วก็ หมดอายุขัยแล้วก็ไปอะไรประมาณเนี้ย <coughs> ก็แบบเกิดมาก็กินแต่มะม่วงกินแต่มะม่วงแล้วก็สืบพันธุ์แล้วก็จากไปอ่ะก็แบบ พอเห็นแล้วก็แบบ <laughs> มันแค่นี้เลยอย่างเงี้ย แปลกเหมือนกันนะแปลกเหมือนกันเรานี่แบบ มีอะไรให้ทำเยอะแยะนะ <laughs> บางมิติก็แบบโอ้ยขาดแคลนเหลือเกินอะไรประมาณนี้นะ ก็คือมันเลือกไม่ได้นะแต่ละมิติมันต่างกันนะ เราโชคดีสุดแล้วนะที่ได้เจอศาสนาพุทธอย่างเงี้ย รู้หนทางการบรรลุธรรม ก็คือไม่หลุดไปในมิติที่มันแบบแร้งแค้นขาดแคลนอะไรขนาดนั้นนะ แบบ <laughs> ดูแล้วแบบโอ้ดูทุกทรมานนะแต่เขาก็อยู่ได้นะ เขาเกิดมาแบบนั้นเขาก็อยู่ได้นะเขาไม่ได้คิดอะไร <coughs> ทำมีอะไรให้ทำก็ทำอะไรประมาณนี้นะ ระหว่างนั่งสมาธิเราเปิดเพลงบรรเลง หรือบทสวดเบาๆได้ไหมคะหรืออยู่ในห้องเงียบๆจะดีกว่า <coughs> ก็อยู่ห้องเงียบๆจะดีกว่านะครับ คือเราต้องอยู่กับธรรมชาตินะครับ ถ้าเราไปเปิดกล่อมจิตอย่างเงี้ยคือหูมันจะไปฟัง สิ่งที่เราเปิดนะมันจะแบบสภาวะมันจะไม่เป็นธรรมชาตินะก็ไม่ต้องไป เปิดอะไรสักอย่างนะตอนนั่งสมาธิ <coughs> ก็ให้ดูกายใจเราได้แหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ มันก็จะเห็นชัดกว่านะจิตคิดเรื่องนี้ก็รู้เรื่องนี้ก็รู้อะไรประมาณนี้นะก็ตามดูมันไปแต่ถ้าเราไปเปิดเนี่ยมันจะกลบสภาวะจิตเรานะ ก็อยู่อย่างเป็นธรรมชาตินะดีกว่า มีถามทางไลน์ไหมครับไม่มีครับไม่มีนะ <coughs> ผมไม่ได้บอกไลน์ใครนะ ก็เพจ F อย่างเดียวนะครับ inbox เพจ F อย่างเดียว นั่งภาวนาเสร็จแผ่เมตตาให้เทวดาเกิดแสงสีทองสว่างขึ้นเช่นนี้เป็น <coughs> เช่นไรครับอาจารย์ ก็มันก็มีกำลังนะครับตอนที่เรา แผ่เมตตาเนี่ย มันก็จะมีสภาวะจิตเรามันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะเป็นการเปลี่ยนแปลงนะ การที่เราแผ่เมตตาแล้วมันเป็นสีเหลืองสีทองเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เป็นไปตามนั้นนะ ตอนที่เราแผ่เมตตาเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองกับสีทองอ่ะ มันจะเป็นของมันเองนะก็ถ้าสังเกตมันจะเป็นแบบนั้นนะ ก็สังเกตแบบนั้นแหละ <laughs> ก็ดูไปนะดูไป มันก็จะกระจายออกมานะเวลาเราแผ่เมตตามันก็กระจายออก <coughs> ก็ไม่แปลกนะไม่แปลกเรื่องธรรมดา <coughs> อะไรเอ่ย อาจารย์เคยเจอท่านมหาอุดร ที่สอนดูจิตไหมครับ ไม่รู้จักอ่ะใครไม่รู้ ไม่รู้จักนะ <coughs> ฌานสีนี่ จุตุปาปาญาณเลยนะ ถึงขั้นรู้อดีตรู้อนาคตเลยนะ คนที่ได้ฌานจริงต้องอธิบาย สภาวะญาณได้นะไม่ใช่มาอวดอุตริ ให้คนไม่รู้งมงายได้ฌานจริง ลองทายอายุผมดิ ทายถูกกราบตีนเลย ก็ไม่ต้องไปกราบผมหรอกนะไม่ต้องมาเชื่อผมหรอกนะ ผมก็พูดไร้สาระผมไปเรื่อยๆนะ ถ้าไม่มีประโยชน์กับท่านท่านก็ไม่ต้องดูไลฟ์ผมนะ ถ้าท่านจะเอาแบบ เอาปริยัติเอาจตุปปาญาณอะไรมาเนี่ยผมแบบ โอ้ไร้สาระ <laughs> ไปอ่านตำรามาแล้วก็เอา มาถามเอามาแบบ ตอบโต้คนอื่นเอามาแบบ ใส่ให้คนอื่นแบบว่าสอนคนอื่นให้งมงายมันไร้สาระนะไร้สาระ ถ้าท่านเก่งท่านจะอะไรท่านก็ไปทำช่องเองนะไปให้ความรู้เองนะ ก็ ผมก็ให้ความรู้ตามที่ผมปฏิบัติมานะผมไม่ได้อ่านปริยัติเลยนะ ก็ผมไม่ต้องให้ใครมาศรัทธานะไม่ต้องมากราบตีนผมนะถ้าผมจะทายถูกหรือไม่ถูกมันก็แบบ คือมันอยู่ที่ตัวท่านนะถ้าท่านต้องการบรรลุธรรมเนี่ยท่านก็ปฏิบัติเอาเองนะ คือจะมาศรัทธาผมแล้วท่านก็ไม่บรรลุธรรมหรอกนะ ก็ท่านก็ต้องปฏิบัติเองนะก็ไปดูตัวเองนะ ก็ไม่ต้องมาสนใจผมหรอกนะผมก็พูดไปเรื่อยตามภาษาของผมนี่แหละ ก็ประมาณนี้นะ ฌานเป็นอย่างไรครับ <coughs> ฌานมันเป็นอย่างไรเหรอมันก็เป็นสมาธินะสมาธิที่ถูกฝึก มาแบบอย่างหนักนะเป็นสมาธิที่สะสมกัน จนมีกำลังมากมากๆเนี่ยก็คือกลายเป็นฌานนะ ก็อธิบายประมาณนี้นะสมาธิก็คือฌานกำลังฌานก็คือสมาธิที่มีกำลังสูงมากๆก็กลายเป็นฌานก็แค่นั้นแหละก็สามารถใช้ฤทธิ์ได้ ทั่วไปนะ จะเข้าฌานระหว่างอานาปานสติ กับกสิณอันไหนเข้าง่ายกว่ากันครับ การเข้าฌานไม่เกี่ยวกับการ ไม่เกี่ยวกับกรรมฐานที่เราฝึกนะไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวกันนะ อย่างที่เราฝึกกรรมฐานทั่วไปอย่างอาณาหรือว่ากสิณเนี่ยก็คือมันได้กำลังของสมาธินะ มันคือความถนัดของแต่ละคนว่า ฝึกอันไหนแล้วมันรู้สึกว่าแบบคงสติได้นานหรือว่า มีสภาวะเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะ ก็ <coughs> การเข้าฌานเนี่ยไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันมันไม่ได้ใช้กรรมฐานอะไรนะก็คือแบบมันใช้การเพ่งดูเข้าไปแล้วก็มีอะไรบ้างเงี้ยเพ่งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะไม่ใช่กรรมฐานนะคนละส่วนกันนะคนละส่วนกันการใช้ที่กรรมฐานคนละส่วนกัน โอ้อาจารย์หายไปนานไม่เห็น ขึ้นฟีดเลย <laughs> ก็เพิ่งมาไลฟ์ได้2 วัน ใช่ไหม2 วันอยู่ก่อนหน้านั้นก็ไม่สบายนะไม่สบาย7 วันแล้วก็ เดินทางไปกับพระอาจารย์ตะวันก็7 วันก็ไปไลฟ์ในเพจพระอาจารย์ตะวันอยู่ <laughs> ไปนั่งถาม <laughs> นั่งกับพี่ตั๊กถามพระอาจารย์ตะวันนะ <coughs> อย่างฉันจะถึงฌานอะไรแล้วดูได้ไหม <coughs> ไม่ได้นะมาดูแบบ ข้างนอกแบบเนี้ย มันไม่ได้นะแต่บางทีมันก็ได้เหมือนกันนะ <laughs> มันแล้วแต่นะ คือท่านอย่าไปคิดว่าฌานมันวิเศษวิโสอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะ คือการจะใช้เนี่ย มันก็ต้องมีความจำเป็นหรือว่า มันจะรู้ได้โดยญาณอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีควบคู่กันไปนะ แบบ มาแบบให้ดูนั่นดูนี่คือแบบจะดูไปทำไม <laughs> ดูแล้วได้อะไรใช่ไหมมันก็ไม่ได้อะไรหรอก ก็อยากรู้ก็ปฏิบัตินะปฏิบัติเอานะปฏิบัติเอาเท่านั้น ถ้าถึงเนี่ยเดี๋ยวคุยจะรู้เรื่องเองอะ <laughs> คุยกับผมรู้เรื่องเองนะ ก็ต้องดูสภาวะนะ <coughs> แล้วก็ปฏิบัติไปพอถามสภาวะเนี่ยมันจะรู้เลยว่า ได้หรือไม่ได้จริงหรือไม่จริงอย่างเงี้ยมันก็พิสูจน์ได้ไม่ยากหรอก กสิณกองไหนง่ายสุดครับ <coughs> ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะอยู่ที่ บุญวาสนาที่เคยปฏิบัติมานะก็ให้ท่านลองทีละอันก็ได้ถ้าท่านชอบอันไหนก็เอาอันนั้นแหละ ก็ไม่แบบเลือกในสิ่งที่ชอบก่อนอย่างเงี้ยนะมันก็จะถูกทางอะนะ <coughs> การนั่งดูลมหายใจเข้าพุทออกโท แบบนี้เรียกสมาธิหรือเปล่าคะ สมาธิคือการรู้ตัวนะถ้าเรารู้ตัวเนี่ยมันก็คือการมีสมาธิหรือการมีสตินั่นแหละก็ไม่ต้องไปสนใจนะถ้าเรารู้ตัวว่ามือขยับแขนขยับตัวเองกำลังคิดตัวเองกำลังดูลมตัวเองกำลังนั่งกำลังยืนกำลังเดินนอนอันเนี้ยก็คือเป็นสมาธิทั้งหมดนะเป็นสมาธิทั้งหมด พวกที่บอกว่า ไม่ใช่สมาธิไม่ได้นั่งสมาธิเนี่ยคือแบบ มันมั่วเอา <laughs> มันเลี่ยงบาลีอย่างเงี้ยนะที่จริงก็คือแบบถ้าเรารู้ตัวคือมีสมาธินั่นแหละ แต่พวกที่แบบมันไม่สนใจเรื่องสมาธิ มันก็อ้างว่าแบบ มันไม่ใช่การฝึกสมาธิอะไรประมาณนี้นะ คือแบบอะไรของมันไม่รู้นะ นรกสวรรค์ที่เห็น เหมือนในตำราไหมครับแล้วระหว่าง ตำรากับ ดารากับนางฟ้าใครสวยกว่ากัน <coughs> อ๋อ สวรรค์นรกที่เห็นเหมือนในตำราไหม เหมือนในตำราไหมเหรอ มันก็มี อย่างของเรามันก็มี31ภพภูมิมันก็มีตามนั้นนะมันก็มีตามนั้นเลยนะ31ภพภูมินะมีครบเลยนะตามนั้นนะแล้วแต่ว่ามันจะเป็นเมืองไหนไงแต่ละเมืองมันก็ไม่เหมือนกันนะ แล้วถามว่าระหว่างดารากับนางฟ้าใครสวยกว่าเนี่ย แค่นางฟ้า <laughs> นางฟ้ามันก็ต้องสวยกว่าอยู่แล้วนะ มันสมส่วนกว่ามันดูดีกว่านะ ก็คือยังไงมนุษย์ที่สวยที่สุดในโลกก็เทียบกับนางฟ้าไม่ได้นะเทียบกันไม่ได้นะคนละเรื่องเลยนะ ต่างกัน <laughs> ไก่ที่ ก็ คุณ <laughs> มั่วจัดนึกตำราแล้วบอกไร้สาระนอกตำรารู้ได้ยังไงว่าไปถูกทาง อธิบายยังไงดีให้คนไม่เข้าใจเข้าใจอย่างเงี้ย <laughs> คือมันยากนะคนที่แบบยึดในสิ่งนั้นแล้วเราจะพูดให้เขาแบบ เปลี่ยนความคิดเนี่ยมันไม่ได้หรอกนะมันไม่ได้หรอก คือนักปฏิบัติเนี่ยอย่างครูบาอาจารย์หลายๆคนเนี่ย เขาก็มาจากการปฏิบัตินะเมื่อเขาปฏิบัติถึงเขาก็ทิ้งตำรากันหมดไม่มีใครไม่ทิ้งตำรา แต่ในประเทศไทยตอนเนี้ยแบบ พวกยึดตำราเนี่ยมันมีเยอะเกินไปอ่ะแบบ มันเอาธรรมะเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาทับถมคนอื่นเอามาว่าให้คนอื่น เยอะมากเลยนะคือแบบ สมัยก่อนมันก็ไม่ใช่มีตำราใช่ไหม <laughs> อย่าง ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ย บรรลุเป็นพระอรหันต์เนี่ยยังไม่มีตำราเลยนะ ก็ฟังแค่ธรรมจักรใช่ไหมบรรลุอรหันต์ แล้วก็มีใครอีกที่บรรลุต่อ มีอะไรอ่ะผมจำไม่ได้ละ ภัททวัคคีย์ทั้ง30คนเนี่ย <coughs> ที่ไปหา โดนนางคณิกาขโมยสมบัติไปอ่ะนะ ก็ตอนนั้นก็ยังไม่มีตำรา พระเจ้าก็ถามว่า อะไรนะ ตามหาคนอื่นหรือว่าตามหาใจตน ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะจำพล็อตเรื่องไม่ได้นะ ทุกคนก็บรรลุพระอรหันต์นะ <laughs> ยังไม่มีตำราเกิดขึ้นเลยยังไม่มีเรื่องฌานเกิดขึ้นเลยยังไม่มีเรื่องอริยสัจสี่เรื่อง ในตำราที่บาทสี่โพชฌงค์7ศีล5ศีล8 227ข้อยังไม่มีเลยแต่มีพระอรหันต์เกิดขึ้นแล้วอย่างเงี้ย แล้วท่านจะไปสนใจอะไรตำรามากมายผมไม่เข้าใจ พวกที่ติดตำราคือแบบ มันคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะมันจะเอาอะไรมาคุยมันก็คุยไม่รู้เรื่องมันก็มโนว่ามันจะต้องเป็นแบบภาษาบาลี ทุติยฌานตติยฌานอะไรนั่นแบบคือแบบ <coughs> มันอ่านแล้วมันไม่ได้เข้าถึงธรรมที่แท้จริง <coughs> มันไม่รู้สภาวะจิตตัวเองไม่เคยลำบาก ไม่เคยไปเห็นในสิ่งที่จิตใจตัวเอง ติดอยู่เงี้ยมันก็แบบ <laughs> มันก็คุยด้วยยากอะนะคือถ้าพวกแบบติดตำรามาเงี้ยผมก็ไม่ค่อยอยากคุยด้วยอะเสียเวลา เราก็เอาแบบคนที่แบบ คุยรู้เรื่องดีกว่าคุยกับเรารู้เรื่องเป็นแบบ คลื่นเดียวกัน <coughs> คลื่นเดียวกันคุยกันรู้เรื่อง ก็จะสนุกอะนะคุยกันสนุกแต่ถ้ามีแบบ <coughs> มาคลื่นที่แบบแปลกปลอมเข้ามาอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะมีความขัดแย้งเกิดขึ้น <coughs> ก็อย่างที่ผมดูเขาแบบพูดก็แบบ มัน <laughs> ไร้สาระมันไร้สาระท่านมา จะมาคอมเมนต์แบบเพื่ออะไรคือคอมเมนต์แล้วมันมีประโยชน์อะไร จะแบบว่า คนที่มาดูผมเขาแบบจะหลงงมงาย ไปในทางที่ผิดอย่างนั้นเหรออย่างเงี้ย ผมก็ไม่ใช่ได้อะไรจากการสอนนะ ก็ทุกคนก็ต้องเอาไปพิจารณานะว่าที่ผมพูดเนี่ยถูกหรือไม่ถูกอ่ะ ท่านไม่ต้องไปห่วงคนอื่นหรอกนะท่านก็ห่วงตัวเองดีกว่า ในสิ่งที่ท่านทำตอนเนี้ยมัน ไร้สาระมันไร้สาระ ถ้าท่านจะแย้งผมท่านก็ไปทำคลิปดิไปเปิดช่องทำคลิปแล้วก็แย้งเลยเรื่องนี้เรื่องนี้ไม่ถูกต้องแต่ในสิ่งที่ท่านพูดถูกต้องอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะถ้ามาคอมเมนต์ในช่องคนอื่นนะมันจะทำไปทำไมมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้หรอก <laughs> ก็อย่าไปสนใจนะอย่าไปสนใจนะ ก็เดี๋ยวผมดูก่อน สถานการณ์ว่า <laughs> เดี๋ยวตอนนี้คอมเมนต์ที่ตอบมันก็ เกิดความวุ่นวายขึ้นนะ เนี่ยในสิ่งที่ท่านทำมันก็ไม่มีอะไรดีเลยนะมันไม่มีอะไรดีเลย ถ้าท่านไม่ถูกใจไม่มีความขัดแย้งกับจิตใจท่านท่านก็แค่ ปิดไม่ต้องมาฟังผมแค่นั้นแหละ ไม่เห็นจะยากเลยใช่ไหม <laughs> แต่แบบมานั่งเถียงมาแบบสร้างความขัดแย้งมันเป็นการสร้างกรรมนะ ก็คือพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้ไปยุ่งกับสำนักอื่นใช่ไหม <laughs> คือใครจะสอนยังไงก็แล้วแต่ แต่ถ้ามีคนมาหาท่านเนี่ยท่านก็จะสอน เอาที่ท่านไปดูแบบนั้นแบบนี้มันถูกยังไงมันผิดยังไงมันเป็นยังไงเงี้ยอันเนี้ยคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทำนะ แต่ในสิ่งที่คนที่แบกตำรายึดตำราทำอย่างเงี้ยคือคิดว่าตัวเองแบบ มีเรื่องนั้นเรื่องนี้ <coughs> ที่อ่านมามันเป็นแบบนั้นแบบนี้แต่พอมีคนอื่นพูดขึ้นนอกเหนือจากตำราเนี่ยก็แบบไปโจมตีเขาไปว่าเขาอย่างเงี้ย มันก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมมันก็จะเกิดความขัดแย้งกรรมที่ท่านสร้างขึ้นตอนเนี้ยมันก็จะส่งผลกับท่านในอนาคต ก็แล้วแต่นะ จะไม่เชื่อผมก็แล้วแต่หรือ จะมาทำความขัดแย้งอะไรต่อไปก็ แล้วแต่นะก็แล้วแต่เป็นสิทธิ์ของท่านนะ แต่วันเนี้ยผมก็ ปล่อยก่อนนะปล่อยก่อนนะถ้ามี มากวนแบบเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็จะบล็อกนะ <laughs> ผมก็จะบล็อกนะ ก็ไม่ได้ปล่อยไว้นะเพื่อให้บรรยากาศอะไรมันเสียนะมันเสีย อันนี้แค่แบบ <laughs> นิดๆหน่อยๆเองนะนิดๆหน่อยๆเองนะ <coughs> ก็พูดได้เป็นความรู้เฉยๆนะเล่าให้เป็นความรู้แบบ เผื่อจะแบบเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดสักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะ การที่เราอยู่ใน <coughs> เป็นนักปฏิบัติเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็จะต้องไม่สร้างความขัดแย้งให้ใครนะ ก็ดูจิตใจตัวเองนะว่า ตัวเองแบบทำถูกหรือเปล่า เขาทำไม่ถูกเขาก็ต้องรับกรรมอย่างถ้าผมสอนอย่างเงี้ยผมสอนคนอื่นไปในทางที่ไม่ถูกต้อง ผมก็ต้องรับกรรมเองนะ ท่านไม่ต้องมาห่วงผมว่า ผมจะตกนรกหรือว่าอะไรหรือว่าจะพาคนอื่นไปตกนรกด้วยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องนะ <laughs> มันก็เป็นความผิดของผมเองแหละคือผมพาใครไปทางไม่ดีผมก็ต้องรับกรรมนะ ท่านก็ไม่ต้องเป็นห่วงเป็นใยคนที่มาดูผมหรอกมาดูที่ผมแค่ ไม่ถึง100 <laughs> ไปสนใจทำไมนะ ก็ <laughs> ประมาณนี้นะประมาณนี้นะ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย <laughs> จะทุ่มแล้วนะ ก็เดี๋ยวคำถาม น่าจะค้างไปเยอะเลยแหละ <laughs> มัวแต่พูดเรื่องในแชทนะ ก็เดี๋ยว